แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมัน นี่ค่ะวันนี้เรามาแกะกล่องสุ่ม อีกแล้วนะคะ
อันนี้เป็นกล่องสุ่มแบบ
รวม
รวม เฮ้ย
เปิดยัง
เปิดเลย
คนนั้นโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิคนนั้น
คาบิบาร่า
เฮ้ยเบบี้ที
ไหน
คาบิบาร่า
คนนี้ได้เบบี้ทีเหรอไหนโชว์หน่อยโชว์ก่อน
คาบิบาร่าอุ้ยคาบิบาร่าคาบิบาร่าถือเต่า
ระวางไว้ตรงนี้
แยกกันเหรอ
ไหนของน้องเฟรนปะ
แยก
คาบิบาร่า อันนี้วางไว้ตรงกัน
กล่องนะโต
เสร็จแล้วใส่ไว้ในนี้
ไม่ใช่ฉีกไม่เป็น คิตตี้
เฮ้ยทำไมของน้องเฟรนมีสองอันน่ะ อ๋ออันเดียวไหนโชว์ดูหน้าหน่อยดิ
คาบิคิตตี้คิตตี้ไม่มี
หมีอะไรนะ
คาบิหนูได้คิตตี้
ลอสโซ่
คาบิหนูได้คิตตี้แต่คิตตี้ไม่มี
มี
ดูข้างกล่อง
ข้ากล่องก็ไม่มี
secret เหรอ
Secret
secret อันนี้ของเฟนเฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
ไหน
นั่นเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
คายเบ
ใครบอก
คายเบบี้เหรอ
เอาแบบอุ้ยใครไม่มีเหมือนกันเลย ใครไม่ อุ้ยเดี๋ยวได้สีม่วง
เออน่ารัก
เอ๊ะเอ๊ะ
แกะแล้วโชว์ด้วยดิ
แมวแมว
ดีใจดีใจ
แมว แมว
อ่ะดีใจดีใจ
แมว
ไหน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 ได้อะไรเลยเร็ว
อยาก
เดี๋ยวให้น้องแกะกันนี้
ได้ตัวนี้คนละวิ
ไหน
คนละวิ
น้องเฟรนจะได้ไหมโคโรมิ
วิ อะไรอ่ะ
อะไร
เบบี้ที
อะไร
เบบี้ทีค่ะ เบบี้
ไหน
วิวไมเมโลดี
โอ้ย
้
My Melody น่ารัก
มันมีรู้จักเหรออัพ
ไหนแล้วเปิดเร็ว
เห็นนะ
เสียงอะไร มีเสียงไหม
ได้แบบนี้
ทำงี้ด้วยทำงี้ด้วย ทำงี้ด้วย นี่
ดูที่ มีเลย
อะไรลูก
ว้ามีเลยทำไมเป็นงั้น
อะไรหมีเนยเดี๋ยว
ไหน
ตลก
หมีเนยตีลังกาเหรอ
ลาบูบู secret
ไหน
สีน้ำตาล
หนูไม่ได้ซ้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
หนูได้ซ้ำมา
ใช่ไหม
เออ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 
มีได้ซ้ำได้ซ้ำ
ได้ซ้ำแล้วเหรอ
ใช่หนูได้ซ้ำแล้ว
เอ้ยมันซ้ำกับน้องอะน้องมีตัวนี้เหมือนกัน
แยกกันเฮ้ย ทำไมเราบูบู
secret
เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ secret มันเป็นเหมือนตัวยักษ์ยักษ์อะไอตัวใหญ่ๆเขาเรียกว่าตัวอะไร
เจ๋ง
อ่ะฟังเสียงด้วย
ฟังเสียงแล้วเขย่า
เขย่า จึงกระดิทำนิ้วเอานิ้วทำงี้ นี่
โอ้
สีชมพูอยากได้สีอะไร
โห
เดี๋ยวให้น้องก่อนให้น้องก่อน อุ้ยมีอะไรอ่ะไหนดูสิ
หลับตา
ขอดูหน่อย <laughs> ขอดูหน่อย
มามี
หลับตาเร็ว
เดี๋ยวให้น้องก่อน โอ้โหลุ้นสุดฤทธิ์
อะไรอ่ะเอ้ย
คิตตี้เหรอ
อะไรอ่ะตัวอะไร
โครงกระดูกอะไรก็ไม่รู้
ไหนขอดูหน่อย
ไหนดูดิโชว์หมามิ
โชว์ขอดูหน่อย
นี้
ไหน
อ้าว
เอา
<laughs>
ไหนเอาดูตรงนี้ก็ได้
มามีดูได้ซ้ำ
เป็ดเหรอ
ไหน อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
คนนี้มือซ้ำตลอดเลย โอ้หมีเนย
มีอันนี้
หมีเนย
มีแอปเปิล
มันเหมือนหมีเนยเขาแบบว่า
นอน
อย่างเงี้ยยื่นแขนให้อ่ะ <laughs> เออ
ไม่ มันทำว่า มันทำว่า ให้
ใช่เหรอ
อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนของเฟย์ไว้ตรงนี้ก่อน
ไม่อยากได้นี่บ้างเป็ด
ต้องไปหากล่องมาใส่ด้วยนะ
เป็ดชื่ออะไร
กล่องอะไรวะ
ไอเป็ดไอดัก
รวมๆกันไว้กระจัดกระจายหมดแล้ว
เฮ้ยมีได้ผีโซ่
ไหน หมีลอสโซ่
มีรถเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
อุ้ยเหมือนของน้องเลย เหมือนกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่คิดว่าของตัวเองอะ
น้องเฟย์ไม่หยิบเหรอ จุ่มดิ
จุ่มจุ่มเนาะ
ไป
ก็แก๊ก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 แก๊ก
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณลูมี
จุ่ม ในที่สุดก็ได้
ตัวไหน
<laughs> คูโรมิ
คุณลูมีอะไรอ่ะ
<laughs>
ไว้ด้านบนบ้าง
ลาบูบูอีกแล้ว
คนนี้ได้ลาบูบู
ไอเบบี้ที
เอ้ยไหน
ไม่ได้ลำบูสักตัวหนึ่งเลย
เบบี้ทีแบบกบอ่ะ
หนูก็ได้นะ โครงกระดูก
โครงกระดูกอะไร ตัวเนี้ยคือตัวอะไรอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยมันไม่มี
เรามีอันนั้นออก คนนั้นน่ะฉีกกล่องขาด
เฟยเสียดายของปะ โอ้ยเนียน
เฮ้ย มียัง
มามีหนูได้หมีรถโซ่
มียัง มียัง
หนูได้หมีรถโซ่แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์สีฟ้า
นี่คาบิบาร่ามาแล้ว
คาบิบาร่า
คาบิบาลู
เคียบี คาบิบาร่าเหรอ
ไม่ใช่ มามีไม่ได้เป็ดสักตัวหนึ่ง
อยาก
ไม่ได้เป็ด
ได้ตัวไหน
เป็ด
มันมีเบบี้ทีด้วยนะ อีเป็ด เออ ยังไม่ได้เป็ดเลยนะ
ได้แต่ละ ไม่มามียังไม่ได้อันนี้อ่ะได้คาบิบาร่า
รถ
ลาบูบูได้ลาบูบูค่ะ
ได้ลาบูบูแล้วเหรอ น่าจะได้เหมือนน้องนะเนี่ย
แต่คนละสีเหรอ
ของน้องก็ได้ลาบูบูตัวนี้ ไหนได้ตัวไหน ได้รถเหรอ
ได้รถอะไรอ่ะ
ไหน
รถอะไร
อ้าวนี่
เนี่ย
เนี่ย
แล้วก็ละสี
<laughs> นี่เหมือนกันเลยเนี่ยคนละสี
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะเป็ดเหรอ
<laughs> ขับรถ
ตัวอะไรอ่ะ
หมู
หมูอะไรอ่ะ
หมูเบบี้ทีเหรอ
เร็ว
เว้ยเว้ยเว้ยเร็ว
อุ้ยดูดิเฟรม
เฟลุ้นดิเฟลุ้นดิ
ไม่มีเลย เหมือนของที่เพื่อนให้มาเลย
เหรอ
เหมือนของที่เพื่อนให้มา
อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ อะไรอุ้ย
ใช่เหรอ
คูโรมิ
เน่น
เนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยวางไว้
เด็กปั๊ม ไม่แม่ดูดิ
น่าจะได้เหมือนกันไหมเนี่ย ฮะ <laughs> เหมือนจะได้เหมือนกัน เนี่ยตัวอะไร
ลาบูบูสีฟ้า
ฮะ ได้สีฟ้าเหรอ
ใช่
น้องยังแกะไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันมีสีปนมาด้วย ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสเลย
คาบีบาร่า
อืม
ใส่หมวก
เหรอ
จริง
อุ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวสี มันมีสีแดงนะ เชอรี่
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
เออสตรอเบอรี่
อุ้ยแฟนโคตรเยอะเลยเดี๋ยวพี่ช่วยแกะดีกว่า อุ้ยคราวนี้หมีรถเสื้ออะไรก็ไม่รู้
อุ้ยร้องอะไรปลาฉลามเบบี้ทีเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
มีด้วย มีรถเสื้อหมูตัว
อ่ะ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 
มีรถเสื้อหัวโต
ของน้องมียังไม่มีหมีลอสเซอร์หัวโต
นะขอดูหน่อย นะขอดูหน่อยนะ
ขอโชว์หน่อยได้ไหม
โชว์กล้อง
อุ้ยอามีดูดิมันตก
น่ารักจังเล
อามีมันตกกันเลยอ่ะ
ย เอาไว้ตรงนี้เอาตรงนี้
อามีแสดงว่าที่ตัวไม่มีแสดงว่าคือสีเขียว
เออ โอ้วางตรงนี้เฮ้ยตัวอะไรอ่ะน้องเหรอ ใช่ไหม
เดี๋ยวอัน
หลบไป
หลบไป
มามีถ้าน้องยังแกะไม่หมดหนูขอช่วยน้องแกะได้ไหมอ่ะ
ได้ เอ้ยไม่ได้ดิของน้องอ่ะ เอาวางไว้อ๋อวางไว้
มามีได้ซ้ำ
มีซ้ำด้วยเหรอ เออมีตัวซ้ำแล้ว
ตัวซ้ำหลายอันมากเลยดูชื่อ
มีซ้ำหนึ่งเนี่ย ซ้ำหนึ่ง
มี
หมี หมีเนยเหรอ น่ารักก็ไม่รู้เหมือนของเราเนี่ย
ไม่มีเลยน้องน่ารักอ่ะ
อันนี้เก็บไป
เฮ้ย
กินไหม
ได้ซ้ำ
กินหนอนไหม
นอน
<laughs> ยังไม่กิน อ่ะลุ้น
อันนี้แกะไปแล้ว
อ้าว
เหลืออีกสี่กล่อง
รีบแกะเลย เฮ้ยทำดีๆ
ขอให้ได้ตัวซีเคท นี่หนูยังไม่ได้เป็นพิธีสักตัวได้แค่ตัวเดียว
มาโชว์ดูดิ
พร้อมที่จะดูกันหรือยัง
ตัวเดิมเลย
ไหนตัวไหน คนละสี
เออ
เฮ้ยไหน
เฮ้ยมีวางไว้ด้วยกัน
ช้าง
เฮ้ยมีสลับมันติดกัน
เป็น
เหลืออีก
เยอะมาก
สามกล่องค่ะ เล่นอะ
เจอตัวอะไรอ่ะ
ฮะ เด็ก
คิตตี้ คิตตี้ก็น่ารักนะ มันดูใหญ่ดิ
แล้วดึงของไว้ให้เด็กๆดูนะคะ เห็นกันเหรอ
ไหนอะ
เห็นหนึ่งพร้อมที่จะดูกันหรือยัง
โอ้โห ตัวเด็กเหมือนน้องเลย
อุ้ยดูดิจะไม่พอแถวเลยล่ะว้าวมาก จริง เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ให้ดู ได้แถวๆนั้นอะ
ไหน ตัวไหน
แต่ไม่ใช่สีนี้ สีคือมันว้าวมาก
ไหนไหน
หนึ่งสองสาม ได้
ทานสีส้ม ส่วนน้องได้สี ม่วงเหมือนหนู
ที่ได้มาอุ้ยอยากช่วยน้องแกะว่า
ให้น้องแกะไปก่อน
แก
พี่เฟนหมดแล้ว
ขอช่วยน้องแกะใส่กล่อง
ให้พี่เฟนช่วยแกะหน่อยดิ
ขอช่วยแกะด้วยได้ไหม
ได้ไหม
ขอช่วยแกะด้วยได้ไหม
แกะแล้ววางไว้ฝั่งน้องนะ
อุ้ยได้เป็ดน้องได้เป็ด
เฮ้ย มีคนได้เป็ดแล้วเหรอ
น้องได้เป็ด
เอ้ยมันคือเป็ดหรือหมูกันแน่น่ะ
เป็ด
เอาเป็ดเหรอ <laughs>
เอาของเองทำไง เองชอบไหม
อันนี้
อะไรอ่ะ
ใส่ของตัวเอง
ของน้องดูของน้องมันเรียงไม่สวยเลย
เฮ้ยแล้วทำไมนี้มันไม่ได้ให้นี่มา
มันหล่นเปล่านะอังเขาแกะออกไปเปล่า ไม่เป็นไร
เอ้ยทำไมของหนูเยอะกว่าน้องอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่ในนั้นในกล่องก็มี เอาออกไม่หมด รีบแกะแล้วจ้า จะหมดหรือยัง ถ่ายแต่น้องเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไฟได้ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะเฟย์
แล้วไม่เจออีก ได้อะไร ได้เป็ดเหรอเป็ด
เป็ด
อันนี้ได้ ขอดูกับ
อย่างเยอะ
เป็นเอากล่องไปเรียงไอ้ที่แบบยังไม่พัง
เอาไม่พังไปเรียงเก็บไว้
ไม่ใช่หรอ
อ่ะรีบแกะเร็ว
เร็ว
เป็ดอีกแล้วเหรอ กับ
เวลารีบแกะ
เฮ้ย
อุ้ย เป็ดสีเหลือง
น้องมีเป็ด
เฮ้ยอยากได้อ่ะ
น้องได้เป็ดแล้วเนี่ย
ทำไม
เป็ดขี้เหร่
พี่เหจริง
เอ้ย เป็ดขี้เหร่ น่ารัก
ขี้เลขี้เลขี้เล
น้องได้เป็ดว่ะ เพนไม่ได้เป็ด เอาหลับตาขอดูหน่อย หลับตาสิ
นั่นจับหมูบ้า
นั่น อะไรนะ
บ้า
คาบิบาร่าอ๋อ
บ้า
บ้า
คาบิบาบ้า แม็กแมมบ้า ไอ้
ไอเฟนไม่เห็นมีถือขวดน้ำเลย
ขวดน้ำไหน
คาบิบาร่าเห็นปะมันถือขวดน้ำ
ตัวนี้มีแค่สี อะไรวะสตรอเบอรี่
นมสตรอเบอรี่
กินนม
อันนั้นกินนมอันนี้ถือเต่า
อันนี้ก็มีถือเต่า
ขอถ่ายรูปของน้องเฟนไว้ก่อน เฟนมีตัวนี้ที่เหลือเป็นของเฟย์ เหลือกี่กล่อง
อ๋อ
ไม่หนูมีกี่ตัว จ้ะ
หลับตาเห็นแล้วแต่มาทำเป็นหลับตา
นั่น หมี
<laughs> หมีเนย
มี ตัว
เออ
เสร็จ
เออ
เอาเหล็กออกมาด้วย
นั่น
เออ โอ้ <laughs> โอ้ หลับตาแล้ว
เป็น
อี อุ้ย อุ้ย
นั่น
นั่นโห เหมือนที่
บ้า
คาบิบาร่าเหรอ
บ้า
บ้านี่เหมือนกันเลยชนกันตัน
นมอะไรนม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เหลือสองกล่องแล้ว เหลือสองกล่องอ่ะ
เป็นดันเข้าไปอีกมันยังได้อีกแถวหนึ่ง
อ่ะ หมด
เออดันแถวแรกเข้าไป
เหมือนกัน
มีเร็วเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเหลือสุดท้ายแล้วเร็วๆใครจะแกะ ใคร หมดแล้วนะ
เอาหมด
หมก
เอา
สุดท้ายแล้ว เร็วหลับตา กุ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกัน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เอามองดูดิหลับตาหลับตา
ปู
บู
ใช่บูเหรอ ตัวอะไร
คาปิบาร่า
ไม่ใช่ อันนี้คาปิบาร่าที่น้องหยิบขึ้นมาไหนเขาชอบี
หม
หมี เอ้า เอาหลับตา เอาหลับตา อุ้ย อะไรอะ
หมีตัวใหญ่เหรอหมี
อุ้ยหมีเหรอ
หมี
หมดยัง
เอาเหล็กออกมาด้วยเหล็กออกมายัง
เอาเหล็กออกมายัง เอาเหล็กออกมายัง อ่ะไม่มี
นี่
ไม่มี หมดแล้ว และนี่ก็คือกล่องของพี่เฟน นะ ส่วนอันนี้คือของน้องเฟย์ ชอบไหม
เชื่อดิหนูอยากได้ตัว
ชอบไหมน้องเฟย์ ชอบไหม
ค่ะ
เฟนชอบไหม เย้ <laughs>
มารีวิวบ้างไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิ แป๊บนึง บอกกันบ้างไหมว่าได้ตัวไหนบ้าง
อ่ะก็แล้วเมื่อกี้เราโชว์ไปแล้วไงว่าได้อะไรไปบ้าง
โอ้โหดิที่เหลือเดี๋ยวยังไม่ได้โชว์เลย
โชว์แล้วนี่ไง
ไม่ได้โชว์ อีอันแรกได้เป็นอะไร อะไร คายเบบี้
บาร์บี้
คายเบบี้ตัวแรกคายเบบี้ ตัวที่สองปลาฉลามตัวที่สอง หมีรถโซ่ตัวที่สองคิตตี้ตัวที่สามบายเมโลดี้ ไม่ใช่ค่ะเบบี้
<laughs>
เฮ้ย ของพี่
โอเคไม่ต้องละไม่ต้องละ ไม่ต้องละ เอางี้ดีกว่าจบคลิปดีกว่า จบคลิปกันดีกว่าเร็ว
ไป
เร็วๆ
ไป
สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน
เอาใหม่สำหรับวันนี้
แต่ไปนี้ยังขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
<laughs> ไม่ให้พูดอ่ะพูด สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆ
สำหรับ ก่อน อย่าลืมเพื่อนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง FriendlyFaye Diary ด้วยนะคะบ๊ายบาย